สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปสกลนครนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าเราจะแวะที่ไหนบ้าง
กระบังใบละสองร้อย
กำลังเดินทางครับ
ร้าน
กว่าบาท
ร้านขายเสื้อผ้าเอาบัตรประชารัฐไปรูดซื้อได้ไหม
<laughs> สิไปรูดเอากระเป๋าจอดจะเข้าได้หล่ะเด้อ
เจอกันที่สกลนคร
พูด
นางงามครับ นางงาม
พี่ดำเซลฟี่เขาแล้วนู่นน่ะ
อุ้ยอย่าให้มีป่าแถวนี้นะ
เข้าไปแล้ว ไปเที่ยวภูผาแดนเขาที่พาเลยลูกกรุงเทพเลย เที่ยวไปสมองสมองไปสักวันห้าห้ามไปเขาว่าหอดย่ามเลยกับจังหอดกรุงเทพ
พักกินข้าวก่อนนะครับตอนนี้ โอ้ยไก่น่ากินมากเลย ร้านออกมาจากสมเด็จหน่อยหนึ่งครับ อยู่ขวามือ ตีนไม่ตีน สั่งข้าวมากินกันนะครับ หลายอย่างอยู่ บรรยากาศร่มรื่นครับ มากินข้าวกันนะ
ไปกวางให้ร้านฟ้า
โอ้ยมาบักกวงบักไก่จะกินไข่ต้ม
ไก่ ไก่ ไข่เป็ดด้วยนะ
ผู้ชายจานเนาะ
นั่นแหละ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ โอ้กับข้าวน่ากินมากเลยครับ ต้มขมครับ เดี๋ยวเราไปกินกัน
รับเนาะ
คิดว่าเพชรจ๋าหอมยังมา
จะเลยพอไม่ได้เสือเออเบิดมาได้เหรอ
แวะกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปสกลนคร
จ๋าจีไก่ให้ลูกหน่อย
เนี่ยตามไปทางตาดำ
จีไก่ให้กินให้ลูกหน่อย
หลายอย่างเลย
แบ่งไปสิลูก
มีก้อยมีต้มขมนะครับ
แบ่งไปอีกแบ่งไปเลยแบ่งไป
มันมีไก่
ใช่พอแล้ว
เพราะว่าไปไหน
ค่อยหลับว่าใส่ลูกเข้า
แต่บอกพ่อจะมาเอาลูก
ทำใหญ่
แกงหน่อไม้นะครับ อืม มีหลายอย่างครับ
หลายอย่างนะครับ
โอ้ยอยากได้
หมดแล้วครับ
อยากได้ก็เล่นแล้วตัว
อร่อยมากครับวันนี้
ปวดข้อปวดต้น
ร้านนี้ บรรยากาศดี ออกจากสมเด็จมาอยู่ขวามือนะครับ
มีการลงมาบอกว่าเจ๊พอหนูกินแล้วหนูรู้สึกตัวร้อนมาสั
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อนะครับ กินข้าวเสร็จแล้ว นี่ครับร้านนี้กับข้าวอร่อยมากครับ มีกับข้าวหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปสกลนครต่อนะครับ
เอาเรื่องเขา
ห้าม
นี่
แล้วบอกคนเหรอ เขาจะเที่ยว อย่างเรื่องตลาด ให้เมี่ยงขายเสียผ้าละเมี่ยงใจแตก
ทางขึ้นถึงแล้วนะครับ
ขึ้นที่ว่า
วัดถ้ำผาแดด
อืม
จังหวัดสกลนคร
สองแถวเข้าไปที่อะไรแบบ
ถึงแล้วนะครับ วัดถ้ำผาแดด จังหวัดสกลนคร เดี๋ยวเราไปนั่งรอรถกัน
นี่ครับก่อนจะขึ้นครับ มี ที่วัดอุณหภูมิด้วย ก่อนจะขึ้นรถไฟนะครับ ต้องวัดไข้ก่อนเข้า คนก็เยอะอยู่นะ
ดูมิติใหม่การใส่แมส คนก็มาเรื่อยๆนะครับ คนเยอะมาก
ป๊าดบอกว่าจะซื้อไปชาย
เราต้องเดินเข้าไปตรงนี้นะครับ ต่อแถว เพื่อไปสแกน นี่ครับ ต้องสแกนยิงก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าไป ขายได้ใช่ไหม แล้วก็เดินไปนั่งรอรถนะครับ จะมีรถรับส่ง ยี่สิบบาทครับ คนละ คนเยอะอยู่นะครับ พอสแกนไข้เสร็จแล้วก็ต้องมาลงชื่อ ก่อนเข้านะครับ
นางวาสนา
ลงนามไว้ <laughs>
ดูท่าการเขียนด้วยนะคะ
เขียนชื่อเสร็จ อ๋อ ถ้าใส่กระโปรงมาเขาจะให้ใส่อันนี้ขึ้นนะครับ กระโปรงสั้นห้ามเข้าใช่ไหมครับ
จ้ะจะกล้องจะมอน โอเค ไม่ผ่านเกณฑ์
ไม่ผ่านเกณฑ์ ผ่านเกณฑ์ขึ้นได้ ต้องเปลี่ยนกระโปรงนะครับ แล้วก็นั่งรอรถ
ก็เลยได้ลายคือไปเลยนะแล้วก็ส่งกับเสื้อ
<laughs> ขึ้นรถแล้วนะครับ ทำเอง ขึ้นรถไปแล้วนะครับ
เสย ฮะ พูดฉันใส่ทุกรอบเด้ ส่วน
ตามทางก็มีของขายเยอะนะครับ
ทางขึ้นก็ชันหน่อย
ถึงแล้ว มีบันไดให้เราด้วย ครับ ลงรถลงมาแล้ว บรรยากาศข้างบนก็สวยงามครับ วัดถ้ำผาแดน
สวยนี่แหละเอาที่ลาซื้อไม่วันนี้ เขาใส่ไข่ เขาเหรอ
จังหวะ
เราต้องเดินนำร่องเหรอคะ ได้ใส่ผ้าถุง
คนเยอะอยู่นะครับ ทางเข้าสวยงาม กำลังก่อสร้างอยู่นะ ต้นไม้สวยๆเลยต้นใหญ่ๆ
ไปลูกไปไป
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคน การด้วยขุดไปแล้วขอให้เราตั้งจิตอธิษฐานขอให้สมประสงค์สมหวังในสิ่งที่เราต้องการ
ขึ้นมาก็จะมีร้านกาแฟครับ
หรือจะเลือกเป็นพระยาพุทธเวสสุวรรณก็ได้ พระยาพุทธเวสสุวรรณข้างหลังเป็นพระอุปคุตนะครับสวยงามมากครับอันนี้ก็มอบเป็นของที่ระลึกให้กับท่านเช่นเดียวกันสำหรับท่านที่ทำบุญหนึ่งร้อยบาท หรือท่านใดประสงค์อยากจะได้เป็นพระชัยราชาทางวัดเราก็ยินดีมอบให้สามองค์เนี่ยนะครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่วง
ศาลายาใจ
วงเทพ นะครับหนึ่งร้อยบาทคุณสุพีรัตนพันธ์หนึ่งร้อยบาทคุณอนงแสงสว่างสี่สิบบาทคุณวีรกุลบัวลอยห้าสิบบาทคุณนิพนธ์แก้วสะเทือนยี่สิบบาทนางสมควรแก้วสะเทือนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณโยลดาแก้วสะเทือนหนึ่งร้อยบาท
คนบุญ
คุณศักราคม
สวยงามครับ
น้ำเงินหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนกรเพียงพัน
ขึ้นไปทำบุญข้างบนนะครับ
พร้อมครอบครัวนะครับหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับแล้วก็คุณโชคชัยภูแสนใบ
สวยงามครับ
พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุขอให้ท่านความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกประการ
ข้างทางก็จะมีของขายนะครับ
นะครับไปเหนือไปใต้ใกล้ไกลออกตกขึ้นบกตามดีปีบนอากาศให้ตังค์เหลือแล้ว
นังปลา
อ๋อทำบุญเหรอแม่ถ้าเขียนชื่อก่อนเลยแม่จ๋าเดี๋ยวช่วงนี้นะครับชื่อแล้วก็กว่าแล้วก็ก็น่าจะมาเรียนกันคุณแม่จากมาจากจังหวัดไหนเนาะ
ของขายผ้าสวยๆขาย
อ๋อมาจากชลบุรีเนาะอนุโมทนาสาธุกับสาย
นี่ก็เขียนชื่อตามวัน
นะครับ จาก
ตามวันเกิดนะครับ
อนุโมทนาสาธุกับคุณ
เกิดวันจันทร์ก็สีเหลือง
สุวพันธ์
วันอาทิตย์ก็สีแดงนะครับ
คุณทิติรัตน์นะครับของครอบครัวจากชลบุรี นะน่าจะมาพร้อมกันกับครอบครัวเพิ่มพูนเนาะ
เขียนเสร็จแล้วก็จะมาติดตรงนี้
มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุสาธุครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญอายุวันนะสุขภาละดีด้วยขออนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อณรงค์อุบล
แล้วก็ขึ้นไปติดข้างบนนู้นนะครับ เขียนเสร็จก็แม็กติดเลยนะครับ
อุบลอะไรครับ
ข้างบนหน่อย
โอ้อุบลบานนะครับแต่คุณพ่อนรงค์อุบลบานพร้อมครอบครัวท่านเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะพ่อเนาะ
ติดเสร็จก็
นะครับหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุสาธุกับคุณพ่อนรงค์อุบลบานนะครับที่มีจิตศรัทธาในการร่วมสร้างศาลาปู่องค์พิบูล
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปแขวนข้างบน คนก็เยอะอยู่นะวันนี้
อนุสรณ์
นี่ครับ มีพระสวยๆ
ใจประการ แปดสิบบาทคุณณัฐพงษ์ใจคำจากเชียงรายยี่สิบบาทคุณประพันธ์หมื่นรัตน์ยี่สิบบาท คุณอมรรัตน์วรการนะครับวรการขอก่อนสวัสดีครับ
บรรยากาศร่มรื่นมากครับ สวยงาม เย็นมาก ลอด นี่ครับ ลอดมังกรครับ เป็นมังกรแล้วเราก็ลอดไป สวยงามครับ นู่น
ตรงนั้นน่าขึ้น
ไหน
ตอนที่จะไปตรงนั้นก่อน
สวยงามมากเลยครับดู มีน้ำตกด้วย น้ำตกเล็กๆนะครับ มังกร ศิลปะสวยงามมากครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยร้อนมาก สดชื่นร่มเย็น มีน้ำตกด้วยนะ สะพานข้ามมา สวยๆเลยครับ นี่ก็จะมีคนเอาเหรียญมาโยนนะครับ
คนเนี่ย ไม่กล้าขับรถเร็ว นะครับเพราะว่ามันอันตราย ได้บาง
ธรรมชาติมาก น้ำก็ใสใส โอ้ขึ้นมาวิวดูวิวข้างบนก็ได้นะครับ บรรยากาศโอ้โหดู มีหลายชั้นนะครับ มีซุ้มขึ้นมาก็จะมีซุ้มให้ถ่ายรูปด้วย
เออเออว่าแต่ บ้านผมอยู่บ้านไผ่แหละแต่อยู่ระยอง ตรงนี้เหรอ เอาเอาเอาแมสลงเอาแมสลงมันห้อยไม่สวย
คนก็เริ่มมาเยอะนะครับ โอ้วิวข้างบนสวยงามมาก โอ้ดอกไม้ก็สวยดู สวยงามครับ
ฐานด้วยเนาะ
ขึ้นมาก็มีซุ้มกาแฟครับ
ได้มีโอกาสเข้ามาทำบุญกันตั้งแต่ยังเด็กๆยังเล็กๆสั่งสมบุญบารมีไว้นะครับเรียนหนังสือเก่งๆเด้อลูกหลานเด้อนะครับมาเรียนหนังสือให้เก่งๆ
ซุ้มกาแฟซุ้มอาหาร
มาจากสุโขทัยมาได้พี่น้องแต่ไม่ได้บุญคนละร้อยคนละร้อยสาธุสาธุเด้อโดยอำนาจพระบารมีพระไตรรัตน์จงขจัดโพยภัยให้หลีกหนีไปสิ้นเด้อ
โอ้สวยงาม มีน้ำอ้อยด้วย
ขอให้องค์กินอยู่ในป่าเทวดาลงมาซอย โดนให้นั่งนาคหน่อยผู้ท่านสั่งผู้อยู่ดีมาจากสุโขทัยให้นั่งนี่นั่งใดสมตั้งใจเจ้าสุยางเด้อลูกหลานแต่ทั้งชีวิตข้างหน้าอย่าพลาดพ่อทุกจน
ดอกไม้สดนะครับเนี่ย ดอกไม้แท้นะครับ
ผลการเรียนอย่างน้อยกับบทอยจะเกรดซีจบปริญญาตรีโทเอกแล้วคนซ่อมเจ้าไปซอยงานบุญละเด้อในการงานก็ให้ก้าวหน้าลูกหลานการเงินก็ให้คล่องการท่องการให้แน่นการแฟนก็ได้ถือใจบุละบัตรทำการทำงานแล้วบุละนะครับจังเอาได้แฟนก็ได้
วัดถ้ำผาแดน ฮอดแล้ว วัดถ้ำผาแดนสกลนคร น้ำตกลงมาด้วย
การอันใดก็ให้ได้สมตั้งใจเจ้าสุยางทางพ่อแม่พี่น้องฮักแพงเจ้าคู่ทุกคนเด้อลูกหลานเด้อ เจ็บจนพอมาไกลอันตรายพอมาพาทุกสมหวังเด้อลูกหลานสวยสง่าที่ศรีสุวรรณบุละเออเป็นนางสาวไทยบุละเด้อหรือว่าเป็นนางมิสแกรนด์ก็ได้เนาะเอออย่างน้อยๆก็เป็นมิสแกรนด์ซะประจำจังหวัดก็ที่เขียนเลยจ้ะ
หนูได้ ครุฑเวสสุวรรณมาสอง
เขามีแต่ความสุขความเจริญ
สอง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 อะไรนะสององค์อะ
อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจึงมีแก่ท่านพร้อมครอบครัวสิบบาทยี่สิบบาทก็เขียนได้จากคุณแม่นะฮะ ขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่มุกดาอินลือ
สวยงามครับ
พร้อมครอบครัวจากจังหวัดพะเยาเจ้านะครับหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุสาธุนะครับคุณแม่มุกดามาจากพะเยาโอ้มาไกลเติบเนาะ
ศาลาร่วมบุญ
แล้วก็คุณแม่นุชรัตน์ เกตเว
โอ้ พระองค์ใหญ่นะครับ
เกตเวทินเนาะเกตเวทินนะครับจากบุรีรัมย์หนึ่งร้อยบาทพร้อมครอบครัวนะฮะอนุโมทนาสาธุกับคุณแม่นุชรัตน์ด้วยขอให้มีความสุขความเจริญอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติมีท่านพร้อมครอบครัวที่ใด
ดูไม้ โอ้ ใหญ่มากครับดูไม้
ใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิดสาธุขออนุโมทนาสาธุกับคุณอรไทยแก่นพันธ์พร้อมครอบครัวจากอุบลราชธานีขอให้มีความสุขความเจริญบุญที่ท่านสั่งบุญในวันนี้ก็กลับคืนมาหาท่านเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นโกฏิได้และนำท่านไปสู่พระพุทธศาสนา
ดูเสาเลยครับ แล้วเราจะเข้าไปไหว้พระกัน
ทำมาใจบุญจำจำอธิษฐานจิตไว้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับนายคำมวลบัวลอยนะครับพร้อมครอบครัวจากนครพนมหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุขอให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติมีแก่ท่านพร้อมครอบครัวคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อืม ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้ยสวยงามสวยงาม
ความเจริญอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติมีแก่ท่านพร้อมครอบครัว
เดินเข้ามา สวยงามมากๆ
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
วิวดีนะครับ เข้ามาไหว้พระ ลึกนี่ โอ้มีที่นั่งด้วย โอ้ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ สวยงาม อืม สวยงาม วิวก็ดีครับ โอ้ สวยงาม มีต้นเลยเนี่ย
เนี่ยอ้วนถ่ายกล้องไว้ผม
ยามา ใบไม้ก็สวยนะ
มีน้ำด้วย
วิวสวยสวย
คนหนูหาให้เมียกับแม่รัฐหน่อยสิ
ฝั่งนี้ก็มีน้ำตกนะครับ อืม แล้วก็มีไหว้ขอพร พญาเต่า อืม สวยงามครับ โอ้ สวยครับ พญาเต่า ภูผาแดน สวยงามจริงๆ ครับ เดี๋ยวเราก็จะ มาไหว้ขอพรพญาเต่านะครับ นี่ครับเขาให้ทำอย่างนี้นะครับ จะมีสายสิญจน์ เอามาครอบหัวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มา ท่องคาถา โอ้พญานาคสวยงาม ลานพญานาค
เรียนเชิญด้านนี้เลยเด้อจ้า ร่วมทำบุญบูชาดอกไม้ไหว้พระขอพรจ้า ขอโชคขอราบได้เด้อจ้า ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาจ้า เชิญจ้า ร่วมทำบุญจ้า
หางอยู่ข้างล่างนะครับแต่ตัวอยู่ข้างบนนะครับ
ดอกไม้ธูปบูชาตามกำลังศรัทธาจ้า พานใบสีพานละยี่สิบบาทจ้า เชิญจ้า ร่วมทำบุญจ้า ร่วมทำบุญบู
โอเคนะครับ ที่นี่สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวไปติดตามว่าเราจะไปแวะที่ไหนต่อหรือเปล่า โอเคครับ